สวัสดีครับผมJOETHz ครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาเผยสเปคหลุดของเกม GTA ภาคใหม่นะครับภาครวมมิตรนั่นเอง Grand Theft Auto The Trilogy The Definitive Edition นั่นเองนะครับสำหรับภาคนี้นะครับเป็นภาคที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาเผยสเปคหลุดนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์กันด้วยนะครับว่าจริงหรือไม่นั่นเองนะครับเขาบอกทั้งสเปค CPU การ์ดจอ RAM พื้นที่ แล้วก็ Windows ที่ใช้ด้วยนะครับบอกได้เลยว่ามาครบเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับบอกได้เลยว่ามีประโยชน์แน่นอนนะครับแล้วก็หน้าจอจะลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าสาระเยอะมากๆเลยทีเดียวเชียวนะครับแต่ก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าให้ฟังหูไว้หนวดนั่นเองนะครับไม่ใช่ฟังหูไว้หูนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกันเลยครับก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะครับเหตุเกิดขึ้นที่เว็บ GTA From ตัวนี้นั่นแหละนะครับก็คือเว็บนี้ก็เปรียบเสมือนพันทิปนะครับแต่ว่าเป็นพันทิป GTA นั่นเองนะครับนี่เลยเป็นเว็บของพวกฝรั่งเนาะที่เขามาถกเถียงเรื่องเกี่ยวกับเกม GTA กันนะหรือว่า community ขนาดใหญ่นั่นแหละนะครับแล้วก็มีชายนิรนามคนหนึ่งนะครับเขามาโพสต์สเปคของเกม GTA ลงมานะครับแล้วก็เป็นที่น่าถกเถียงมากๆเลยนะครับตอนนี้คุยกันไป335 หน้าแล้วนะครับแล้วก็แต่ละหน้าก็อัดแน่นไปด้วยคอมเมนต์เลยทีเดียวเชียวนั่นเองนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงเรื่องปลอมหรือเปล่านะครับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนั่นเองนะครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์สเปคนะครับเดี๋ยวเรามาดูโพลตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคั่นเวลาแป๊บหนึ่งนะครับก็คือเขาถามว่าถ้าคุณได้เกมตัวนี้มาคุณจะเล่นเกมไหนก่อนนะก็คือกดเกมไหนตอนที่เปิดเกมเล่นนะครับเขาบอกว่า GTA 3 นะเป็นอันดับ1เลยที่เราจะเปิดเกมเล่นนั่นเองครับส่วนข้อ2นี่ย้อนแย้งกับข้อ1เฉยเลยนะครับเขาบอกว่าเรารอดูภาคไหนรีเมคมากที่สุดอะไรประมาณนั้นเนาะเขาตอบว่าภาคแสนซะงั้นเชียวนะครับเอาแล้วจะเปิดเล่นเกมภาค3ก่อนใช่ไหมเนี่ยยังไงครับเนี่ยแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าเราจะเล่นบนแพลตฟอร์มไหนนะครับอันดับ1ก็ PC นะแล้วก็พวก PlayStation หรือว่า Xbox ตามมานั่นเองนะครับส่วนมือถือก็ 7% นั่นเองนะครับนี่เลยอันนี้จะเป็นโพสต์ที่เขามาโพสต์ไว้นะมันอาจจะดูยากนิดนึงนะครับแต่ว่าก็มีคนทำให้มันดูง่ายแล้วนะครับก็คือนี่เลยมันก็จะมีอยู่2สเปคนะครับก็จะมีขั้นแนะนำนะครับก็คือเปิดสุด e-sport นะครับภาพสวยสุดจัดนะครับหรือว่าเปิดกากพอเล่นได้อะไรประมาณนั้นแหละนะก็จะมี2สเปคนะครับอ่ะสำหรับสเปคต่ำนะครับ <laughs> ว่าพูดง่ายๆประมาณนั้นนะสเปคต่ำสเปคสูงสเปคต่ำนี่เขาบอกว่า Core i5 2700K ก็เล่นได้แล้วส่วน AMD นี่ก็จะเป็น FX 6300 นั่นเองนะแต่ก่อนผมเคยใช้อยู่นะตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ์ดจอนะครับเขาบอกว่าใช้ตัว GTX 7602 จิกก็เล่นได้แล้วนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะอันนี้ก็ฟังหูไว้หนวดอย่างที่ว่านะครับส่วนการ์ดจอ AMD นี่ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ ลองดูแล้วกันนะแต่ผมเป็น สายเขียวนะ ใช้แรมประมาณ8กิกนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่ต้องการนะครับเขาบอกว่า 45 จิกเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วก็ใช้ Windows 10 มันเองนะครับ หลายคนน่าจะอยากเปรียบเทียบกับภาค 5 เนาะนี่เลยผมเอามาโชว์อยู่แล้วนะครับ นี่เลย GTA ภาค 5 ตอนนี้นะครับ ผมลง mod ด้วยนะ ก็100กว่าจิกนะครับ บอกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ลง mod นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสัก 98 จิกเนี่ยเนาะเกือบ100เลยทีเดียวเชียวนะครับ ถ้าสมมติว่ามันออกมาประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะใจแป้วเหมือนกันนะครับ ว่าตัวเกมอาจจะภาพไม่สวยก็เป็นได้นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่ารอดูตอนเกมออกแล้วกันเนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นสเปคสูงนั่นเองนะครับ เขาบอกว่า Intel Core i7 6600K แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ หลายคนก็งงสงสัยนะครับ เอ้าไอ้ i7 6600K นี่มันมีด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวเรามา search ดูกันเลยนะว่ามีจริงหรือเปล่า กดดูเลย นี่เลย i7 6600K ไม่มี โอ้ยขายที่ไหนเนี่ย มันไม่มีนะลูกพี่นะ ก็คือ ไอ้ i7 นะ มันมีแต่ 6700K นะที่ใกล้สุดนะครับ นี่เลย ถ้าดูจากคลิปแล้วนะครับ มันน่าจะคล้ายคลึงกับตัวนี้นะ น่าจะเป็น Core i5 เขาพิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็มีคนเถียงกันอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะพิมพ์ผิดก็ได้นะครับ หรือว่าเขาอาจจะเฟกขึ้นมาก็ได้นะครับ พวกสเปคพวกนี้นะ เพราะว่าก็ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าเขาใช้ประมาณนี้จริงหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ใช้การ์ดจอนะก็สเปคสูงสุดที่เขาแนะนำนะครับ ก็ 970 นะถ้าใครใช้พวกGTX พวก 1070 1080 นะ ใช้เล่นได้แน่นอน 100% เลยทีเดียวเชียวนะแล้วก็ใช้แรมอุ้ย 16 จิกเลยนะครับ ก็โหดใช้ได้เหมือนกันนะ ก็อารมณ์แบบ GTA V เลยนะ ขนาดนั้นเชียวนะครับ แล้วก็สเปคพวกนี้ก็คล้ายๆกันนะครับและหลายคนนะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็อยากจะเปรียบเทียบสเปคกับ GTA V แน่นอนนะครับ นี่เลยผมเปิดโชว์ไว้นานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยแล้วกันเนาะ <laughs> GTA V ฝั่งนี้บอกว่า เอ้ย เมื่อไหร่จะหันมาดูทางฉันบ้างเนี่ย นี่ไง อันนี้ก็จะเป็นสเปคขั้นต่ำนะที่เขาบอกนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอ่านสเปคขั้นสูงเลยแล้วกันนะ นี่ว่ามันใช้เท่าไหร่นั่นเองนะครับเขาบอกว่าใช้แค่ Core i5 ก็เล่นได้นะครับ 3470 นะ นี่มาดูฝั่งนี้ดูดิ Core i7 เลยทีเดียวเชียว ถ้าสเปคขั้นต่ำนะครับ จะเป็น i5 2700K นะ ก็ถือว่าไล่เลี่ยกันนะ ผมบอกเลยว่ามันใกล้ๆเคียงกันเลยนะประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็แรมก็ใช้แค่8จิกเหมือนกันนะแล้วก็พื้นที่นะครับเขาบอกว่า 72 จิกนะ แต่ว่าผมลง mod นิดเดียวเองนะครับ ไป100กว่าจิกเลยทีเดียวเชียวนั่นเองนะครับ นี่เลย และก่อนหน้านี้นะครับที่เราวิเคราะห์ไปนะครับว่าสมมติว่ามันเป็นภาพสวยนะ สมมติว่ามันเป็นภาพสวยแล้วก็ใช้ Unreal Engine ในการเล่นนะครับ และภาพมันอาจจะสวยเหมือน Fortnite นะครับ แน่นอนเลยช่อง JOETHz นะครับ ก็เอาสเปคของเกม Fortnite มาให้ทุกคนดูนะครับ แล้วผมก็จะสรุปง่ายๆให้ทุกคนฟังนะครับว่าเกม Fortnite นี่มันใช้สเปคประมาณไหนนะครับ สรุปวิเดียวจบนะครับ ก็คือมันเท่ากันกับเกม GTA 5 เลยนั่นเองนะครับ นี่เลยนะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าตัวเกมภาคใหม่ตัวนี้นะครับอาจจะไม่สวยเท่าภาค 5 แต่ก็กินสเปคเท่าๆกับภาค 5แหมยิ่งพูดยิ่งงงนะครับแต่ว่าเราก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับแต่คลิปนี้ยังไม่จบเดี๋ยวผมจะมาเผยสเปคเครื่องคอมผมแล้วกันนะคอมที่ดีย่อมมีคลิปที่ดีออกมาให้ทุกคนนั่นเองนะผมก็รวบรวมตังค์ที่ได้มาจากการทำ YouTube นี่แหละนะไปซื้อคอมที่ดีแล้วก็อัดเกมที่ดีออกมาให้ทุกคนได้รับชมนั่นเองนะครับแหมพูดดีเลยทีเดียวเชียวกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันเนาะก็ใช้ตัว i9 990K เลยทีเดียวเชียวนะครับนี่เลยนะนี่ก็ผ่านสเปคแน่นอนนะครับแล้วก็การ์ดจอนี่ยังใช้ตัว 1080 Ti อยู่นะครับตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าก็เหลือแหล่แล้วนะมันก็ทำให้เล่นได้ทุกเกมอยู่แล้วนะถ้าเป็น 1080 Ti เนาะก็ประหยัดด้วยนะครับถ้าเราไปซื้อการ์ดจอแพงๆมาเล่นเกมไม่ค่อยแรงนะครับมันก็ไม่มีค่าอะไรประมาณนั้นแหละนะแล้วก็ใช้การ์ดจอให้พอดีพอดีนะเพราะว่าช่วงนี้การ์ดจอแพงๆนะครับจะขุดเหมืองไปถึงไหนนะครับเนี่ยผมก็อยากจะใช้ตัวใหม่บ้างเนาะแต่ราคามันสูงไปหน่อยนะก็เก็บไว้นั่นเองนะครับแล้วก็ใช้ RAM ตัว 16 จิกนะนี่เลยแล้วก็อันนี้จะแปลกนิดนึงนะเพราะว่าใช้พื้นที่ในการเก็บข้อมูลก็เยอะนิดนึงนะก็มีฮาร์ดดิสก์อยู่ประมาณสัก 5 ตัวนะครับในเครื่องนะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ผมเนี่ยแล้วก็จะมีทั้งฮาร์ดดิสก์ SSD อะไรต่างๆนะครับอยู่ในเครื่องเต็มเลยทีเดียวเชียวนะมี M2 ด้วยนะตัวหนึ่ง <laughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกลำโพงนะหูฟังอะไรต่างๆนั่นแหละนะก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยถ้าเกมมาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม